ยักยัก โอ้ย มาแล้วครับ
ยักษ์ครับเขาจะรอ
อือหือสวิงนี่ไหนวะอ๋อจะดอตักได้เนาะ
ได้
โอ้ ผมว่าโลกว่าว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายเลยวะ
ใจเย็น
โอ้ยเทโพ
ไปสูบนี่แหละ
กระสูบเหรอมันมันขาววะอ๋อน้ำมันแดงใช่ไหม
น้ำมันขุ่น
อุ้ย สอง อุ้ยสองกว่า สองกว่า กระสูบสองกว่า ตักให้ไหมตักได้เนาะ ตักได้มาแล้ว
ให้น่วมไปเลย
สองโลกว่า ไอตัวที่ไล่เนี่ยใช่ไหมว่าแล้วพลาดแล้ว
อ๋อจะด่า เอ๊ะ
หือเสกกันครับอือหือเสกเสกโอ้ยเหี้ยแม่งยอมยากว่ะ โอ้โห
ติดหมิ่นด้วย
ฮะ
ติดหมิ่นวะ
อยู่นี่ อยู่ในน้ำแรงอ่ะ อยู่ข้างล่างเอ้ยข้างบนเนี่ย เออน้ำนิ่งๆเนี่ย
ติดหมิ่นติดหมิ่น โอ้
โอ้
สองโล
สองโล
ของจริงว่ะไอ้เหี้ยเหมือนเป็นเจ้าของแม่น้ำปิง
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ขึ้นไม่ได้ตายแน่นอนบอกแล้วต้องต้องแย่แย่ให้ดีนะ
มันขึ้นมันไล่กินลูกปลาเนี่ย
โอ้ย โอ้โห มันจะเป็นโทฟี่
โอ้
โอ้โทฟี่ไปแล้ว
นี่นะมันอยู่อย่างนี้นี่